ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub บริษัทกาแฟดำจำกัด นี่ครับอิราวดีนิวส์เพิ่งพาดหัวเมื่อสักครู่ว่าตายสองคนทันที และบาดเจ็บอีกหลายคนที่มัณฑะเลย์ที่เมียนมา ตำรวจ สลายฝูงชนยิงกระสุนจริง เข้าไปที่กลุ่มผู้ประท้วงบ่ายวันนี้ แปลว่า ทางกองทัพเมียนมานั้น เริ่มที่จะยกระดับ ของความเข้มข้นของการปราบปราม แปลว่าผู้ประท้วง ของเมียนมาในเมืองต่างๆก็ยกระดับของการประท้วง เช่นเดียวกัน เพราะวันนี้วันที่ยี่สิบกุมภา รัฐประหารเกิดมาแล้วยี่สิบวัน การชุมนุมประท้วง เพิ่มขึ้นตามลำดับทั้งจำนวนคน ทั้งจำนวนเมือง อย่างน้อยสามร้อยกว่าเมืองทั่ว เมียนมาที่รวมตัวกันประท้วงในรูปแบบต่างๆที่มัณฑะเลย์ก็มีการเผชิญหน้าระหว่างผู้ประท้วงกับตำรวจเป็นระยะระยะดูแล้วนะครับแต่วันนี้ครับ เป็นการปะทะที่แรงที่สุดตำรวจ ยิงใส่ผู้ประท้วง ไม่มีการประนีประนอมไม่มีการถอย แสดงถึงความน่ากังวลอย่างยิ่งครับ เพราะว่าเดิมทีนั้น มีการมองกันว่า ทางรัฐบาล ของ มินอ่องหลายเนี่ย อาจจะต้องหาทางออกด้วยการต่อรองกับองซานซูจี แต่ว่าเท่าที่ดูล่าสุดนั้น ดูเหมือนว่าท่าทีของทางทหารจะแข็งกร้าวขึ้น อย่างมีนัยสำคัญทีเดียว ข่าวที่มากับสื่อของเมียนมาล่าสุดก็คือว่า สถานการณ์เสื่อมโทรมลงครับ ข่าวอีกกระแสหนึ่งมาจากฟรอนเทียเมียนมาบอกว่า บาดเจ็บอย่างน้อยหกคน <coughs> ใช้คำว่า violent crackdown หมายถึงการปราบปรามที่ใช้ความรุนแรงที่มันเล แหล่งข่าวบอกกับฟรอนเทียเมียนมาว่า ทหารและตำรวจ รับคำสั่งตรงจาก กองบัญชาการทหาร สั่งมาเลยครับว่าให้จัดการ นี่คือกระสุนจริงนะครับเป็นรูปที่อิรวดี นิวส์เนี่ยเอามาให้ดูจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่มันเดเลวันนี้ คำสั่งจากหน่วยสูง ของทางกองทัพสั่งว่าให้จัดการกับผู้ประท้วง ถ้า มีการเผชิญหน้า ในระยะใกล้ ให้ใช้อาวุธได้ และให้จับตัวผู้ที่ขัดขวางปฏิบัติการ ของตำรวจและทหาร มีคำสั่งชัดเจนว่า อย่าได้ปล่อยให้ผ่านไป มีรูปที่สื่อ ของเมียนมาออกมา ที่บางรูปก็ จะไม่ให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นกองเลือด แต่ว่ามีรูปของผู้ที่ไปร่วม ขบวนแล้วก็ดูเหมือนว่าจะสูงอายุเนี่ยที่ล้มลง ข้างทาง จนกระทั่ง ต้องมีการปฐมพยาบาลกันณจุด ที่เกิดเหตุที่นั่นเลยครับ ข่าวฟันเทียเมียนมาบอกว่า เป็นคำสั่งชัดเจนมาจาก ศูนย์บัญชาการกองทัพแล้วครับ เท่ากับว่าตอนนี้คำสั่งมาตรงแล้วมาตรงจาก การบัญชาการ ของฝ่ายทหาร ตำรวจต้องฟังคำสั่งทหารเท่านั้น และถ้าเราดูจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วง สองสัปดาห์นั้น จะเห็นเลยครับว่า ตำรวจและทหารไม่ค่อยจะมีระเบียบมีขั้นตอน ในการ สลายฝูงชนนัก เราเห็นตำรวจนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบยิงหนังสติ๊กบ้าง เอาอาวุธปืนเข้าไปข่มขู่ ประชาชน โดยที่ ไม่ได้ทำเป็นขั้นเป็นตอน ตามที่ควรจะเป็น สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub และมีความเครียดแค้นเมื่อมีการเผชิญหน้ากันรูปนี้เป็นรูปหลายวันแล้วนะครับแต่เห็นรูปนะครับว่า เล็งยิงกันหน้าตาเฉยเลยทั้งๆที่ ฝ่ายผู้ประท้วงนั้นไม่ได้มีอาวุธต่อสู้ด้วย เราเห็นหลายคลิปก่อนหน้านี้ ทั้งที่มัณฑะเลย์แล้วก็ที่เนปิดอร์ ที่ มีการประท้วงอย่างเช่นกรณีพนักงานรถไฟ ที่ประท้วงโดยการออกมานอนขวางทางรถไฟ เราเห็นการประท้วงที่ย่างกุ้งเอง ที่มาในลักษณะของ อารยะขัดขืน ซึ่งต้องการต่อต้านอย่างสงบไม่ได้ต้องการ ที่จะยั่วยุ ต้องการที่จะให้ทหารที่เข้ามาใกล้กับผู้ประท้วงนั้นได้ร่วมขบวนการด้วยซ้ำไปขอร้องวิงวอน ว่าเราเป็นชาวเมียนมาด้วยกัน เราควรจะสมัครสมานสามัคคีกัน แต่ว่า กองทัพนั้นก็ใช้วิธีการต้องเรียกว่าวิชามารมากมายมาจับคนกลางคืนบ้าง จ้างนักเลงหัวไม้ไปทุบโต๊ะบ้าง มีคนแต่งตัวคล้ายพระสงฆ์องค์เจ้า มาเอาท่อนเหล็กท่อนไม้มาทุบตีรถให้พังบ้าง นี่คือวิธีการที่เราเห็นว่าเป็นการจงใจที่จะสร้างความสับสนวุ่นวาย แต่เราก็เห็นนะครับว่าคนเมียนมาทั่วประเทศเนี่ยได้รวมตัวการแสดงออกอย่างสงบและอย่างมุ่งมั่น ไม่กลัวคำสั่งนี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่ง ที่ พระโค เขาใช้วิธีการธรรมดาธรรมดาคือยืนเข้าแถวเรียงกัน และ บอกว่าไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับ ข้อเรียกร้อง หรือการสั่งการจากตำรวจและทหารเป็นอันขาด เพราะว่ารู้ว่า ถ้าหากยอม ประเทศเมียนมาจะกลับเข้าไปสู่ยุคมืดอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เป็นวิธีการที่ต้องการให้เห็นว่า ไม่ใช่จงใจไม่ได้ต้องการที่จะเผชิญหน้าหรือก่อความรุนแรงแต่ประการใด สำนักข่าวเมียนมานาวก็รายงานว่า เสียชีวิตอย่างน้อยสองคนนะครับที่มัณฑะเลย์บาดเจ็บอย่างน้อยหกคน ถูกจับอีกประมาณสิบคนจากการปราบปรามการชุมนุมวันนี้ที่มัณฑะเลย์ ใช้กระสุนยางด้วยใช้กระสุนจริงด้วย และภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ก็คือหนึ่งในผู้ประท้วงที่เป็นลมบาดเจ็บและ ล้มลงไป สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยสุ่มเสี่ยงครับ สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิด ที่คนกลัวคือสงครามกลางเมือง ประชาชนนั้นเมื่อถูกกดดันถูกล้อมปราบอย่างนี้เนี่ย ภาวะเช่นนี้ จะทำให้ยิ่ง ยั่วยุให้เกิดความรุนแรงทั้งสองฝ่าย มีปัญหาว่า ถ้าหากต่างชาติไม่เข้ามาช่วย หาทางต่อรองเจรจาให้ หลีกเลี่ยงความรุนแรงเพื่อจะหาทางออกร่วมกันเนี่ย ถ้าลำพังให้ฝ่ายทหารออกมาเผชิญหน้ากับประชาชน สุ่มเสี่ยงมากครับ สุ่มเสี่ยงที่จะนำไปสู่ ความวุ่นวายความเสียหายและเลือดเนื้อ วันนี้ที่ กรุงย่างกุ้งก็ยังมีการประท้วง มีกลุ่มวัยรุ่น มาที่กลางเมือง และก็ที่ แสดงถึงเป็นการประท้วงแบบสันติจริงๆเนี่ยวัยรุ่นเหล่านี้มา รณรงค์ช่วยเช็ดกระจกทำความสะอาดให้รถที่วิ่งผ่านมาผ่านไปด้วยครับ แสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แสดงถึงความพร้อม ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามยาก วันนี้ก็ ล้นหลามเลยครับ ที่ย่างกุ้ง มารวมตัวกันอยู่ตรงทางแยกของโรงแรม ซูเลแชงกรีล่าถ้าใครเคยไปย่างกุ้งก็จะรู้อยู่แถวนั้น และภาพที่ส่งออกมาก็รวมตัวกันยาวไปจนถึงหน้าตลาดสกอต ที่ต้องวางแนวยาวอย่างนี้เพราะว่าตำรวจเขาก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เอาแผงมาวางแผงเหล็กเนี่ยมากั้นเพื่อไม่ให้ผู้คนสามารถไปรวมตัวกันได้เหมือนวันก่อนๆที่มี การทำรถเสีย การ ให้รถวิ่งช้าลงเนี่ย เพื่อที่จะ สกัดกั้นไม่ให้เกิด การ รวมตัวกันเพราะว่ารวมตัวกันและภาพออกมาจะเห็นชัดเจนเลยว่า ล้นหลามจริงๆท่วมท้นจริงๆความไม่พอใจของประชาชนหนักหน่วงจริงๆครับ นี่คือข่าวล่าสุดที่ผมตัดเข้ามาเพื่อจะให้ทุกท่านได้ติดตามข่าวสาร ได้รอบด้านและก็ได้ทันข่าว และ ก็คือ เสียชีวิตสองคน บาดเจ็บหกคนถูกจับไปไม่ต่ำกว่าสิบคนและคำสั่งออกมาแรงอย่างนี้เนี่ย น่ากลัวว่า จะเกิดความรุนแรงต่อเนื่องยิ่งตกกลางคืน คนเมียนมากลัวว่าตกกลางคืนแล้วเนี่ยสิ่งที่คาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นเพราะฝ่ายปราบปราม จะใช้ความมืด ในการเข้ามาล้อมปราบเข้ามาจับและเข้ามาทำสิ่งที่ ต้องการปิดบังอำพราง มันมากับความมืดจริงๆครับ เกาะติดไว้นะครับเรามีอะไรเราจะได้ตัดเข้ามาเพื่อรายงานให้ได้รับทราบกันครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Bitkub นึกถึง Bitcoin คิดถึง Bitkub และบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.